สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พัวกเรา ACTFOOL
บพวกเรา ACTFOOL Channel นะ
ACTFOOL Channel
Channel
ครับ
มาวันนี้ทำอะไรจ๊ะ
วันนี้เรามากับพ่อหนุ่มอบอุ่นนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่า
อืม
คนฝั่งทน
เย็ดเคของใครอ่ะ
ของ
แต่ว่า อ่ะ
คุณนนทนนท์
อ่ากับใครกับใคร
กับใคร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 
TaitosmitH
เอ
ซึ่งเพลงเนี้ยเป็นการรวมตัวของศิลปินที่เราชอบ
อ
ต่าง
ทั้ง
ชอบชอบชอบ
ขั้วมาก
คู่เลยเธอและฉันก็ดีใจที่เขาได้มาร่วมงานกันนะคะ
แต่ว่าน่าจะสนุกน่าจะแบบแนวแบบสนุกล็อกล็อกเลยอ่ะ
เหรอ
เอาแบบเอาหรอหรอแบบนี้คืออะไรนะ
ก็คืออะไร
ไม่รู้
โอเคเราไปฟังกันดีกว่าจะได้รู้ว่าเป็นแนวไหนนะครับ
ก็ไม่รู้ เออ เอาวะ
ก็มันอยู่ ก็เริ่มมาก็มันแล้วดูหน้าด้วย
ขับแท็กซี่ซะแล้ว
คือมาก ทำถึงสุด
เขาจะแสดงถึงความทนหรือเปล่า
ๆ
มันต้องเปย์แหละ
เฮ้ย
อืม อืม
ไอ้อันนี้ฝั่งต้องทนกับนี่คนที่ใส่เสียว่ะ
อืม โดนเมียใช้ล้างจาน โดนเมียใช้ซักผ้าอีก
เอา
อืม
ตบเลยเหรอ
ถ่ายที่ฝั่งทนด้วยสะพานพุทธเวอร์
เอ้ย มือกีตาร์ อืม มันเท่อะ เขาชื่ออะไรนะ
มีน
หืม
อืมเมาจ้ะก็ต้องทนจ้ะ
คนที่ทนสุดคือนนท์
อืม มันเป็นอาชีพอะเนาะ
อืม
อืม อันนี้ที่คิดแน่เลยคิดแน่เลย
ตกเลย
เฮ้ย เออ
อืม
อืม
จากบีบคอเด็กอ่ะ
เด็ก
ชอบเหรอ
อุ้ย
โอ้
โอ้โหหักเลยเหรอ
อันนี้คือตายหาได้แล้วถ้าความจริงอ่ะ ถ้าตีหักขนาดเนี้ย
อย่าบอกตกเมีย ทีบอ
โอ้โห
กลับมาก็คือ ก็แค่คิด รอดเวอร์
โลกโลก
เขาหลับในหรือเปล่าเมื่อกี้
เออ คนโลก
เออหลับ เกือบหลับแต่กลับมาได้
อืม
อืม
คือในเรื่องนี้เนาะคนฝั่งทนก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นทนนั้นก็คือทนคือคนที่ทนนี่แหละ
อืม
อดทนอดกลั้น
อืม
เอออดทนอดกลั้นอะไรอย่างนี้เออคือทุกอาชีพอะมันต้องมี
อืม
สิ่งที่เราต้องอดทนนะเนาะ
ใช่อย่างอาชีพเราเนี่ยมีไหม
มันก็มี
ก็ม
อ๋อ
ี
หู
อืม
พูดได้เหรอพี่จี้เออ
ได้สิแอนนาลองดู
เขาเรียกว่าอะไร คือความรับผิดชอบ
อืม
อืม
ความรับผิดชอบต่างกัน แล้วก็ความ
ใช่
ยากง่ายมันก็ต่างกัน เราไม่ได้โดนเหมือนกัน อย่างใน MV เนาะ เป็นพยาบาลก็โดนอีกแบบนึง เป็นคนตัดผมก็โดนอีกแบบนึง
อ่า ตัดผม
เป็นในฐานะสามีก็โดนอีกแบบนึง
อืม
ทุกคนก็มีความทน แต่ฝั่งกลับกันอะ อีกฝั่งก็ทนเหมือนกัน
อืม
แต่ทนคนละสถานะคนละรูปแบบ
อืม
อืม
ฉะนั้นทำดีต่อกันเถอะ
อืม
อืมอย่าทำร้ายกันเลย
ใช่
ใช่
เออดีกว่า ก็เป็น MV ที่สะท้อนถึงสังคม
อืม
ในชีวิตประจำวันเอ้ยไม่ใช่ชีวิตจริงชีวิตปัจจุบัน
ชีวิตจริง <laughs> เออ
เออชีวิตปัจจุบันว่า
เออ
มัน
มันเป็นยังไง
ทุกมันเป็นยังไงมีความลำบากทุกคนลำบากมากแต่ต้องอดทนอดทน
อืม อืม
อดกลั้น
อืม
ขนาดในอยู่รัฐบาลนี้เรายังต้องอดทนเลย
เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนใน MV อะในมุมในแง่อีกแง่หนึ่งอะ
ที่เขาให้ทำให้เห็นตัวอย่างอีก
มันไม่ดีเลยนะ
อืมความรุนแรงไม่ใช่ทางออก
ใช่มันคือการใช้ความรุนแรง
อืม
ถูกต้อง อ่าฮะ
แล้วก็เพลงเนี้ย มันทำให้เราเห็นนนในอีกเวอร์ชันหนึ่งปะ
ใช่ใช่
ที่แบบดูร็อกดูแบบ
ดูแบบเพื่อชีวิต
ฉันว่านนอะ
โดนไทยทศมิตร
เหมือนเป็นคน
ดูดไปละ
เป็นหนึ่งในสมาชิกไททศมิตรแล้วอะเพลงเนี้ยเหมือนนนคือหนึ่ง
อืม
ของไททศมิตรอะคือมันรวมตัวได้แบบ
กลมกลืน
เกินเกินนะคุณนะ คือคุณจะเก่งไปไหนอะคุณนนท์
ดีนะโชคดีนะบุญนะบุญนะไม่มีเสียงสูง
อืม
บุญนะเพลงเนี้ย
บุญเลย
บุญของพวกเราเนี่ย
อืม
ก็คือเพลงนี้เราสามารถ cover ได้
เออ
อืม
เออก็เลิศอยู่
cover เลยคนเดียว
พูดเยอะนอกเรื่องละ อ่ะฝากฝาก
ก็เป็นเพลงที่อ่ะคุณนูพูดถึงแนวดนตรีบ้างดีกว่า
ล็อกเพื่อชีวิต
อืม
มันแดนแดนอ่ะ
มันแดนเหรอ
มัน
มันก็โยกโยกธรรมดา
ฉันว่ามันสะใจอยู่นะ
มันแดนแดนโยกโยกอ่ะเออ
มัน
อืม
มันเป็น
มันโยกมันโยกแล้วกัน
feel แบบเพื่อชีวิตอ่ะเหมือนเพลงโคโยตี้อ่ะ
อืม อื
อืม
ม
ใช่แต่ว่าแอบเสียดายมันกักไปหน่อยดนตรีอ่ะมันควรที่จะมันกว่าเนี้ยศาสตร์กว่าเนี้ยเออแอบืผิดหวังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่มากอืมดี
อ ม อืม
อือฮึ
ถือว่าทำออกมาได้ดีลงตัวทั้งสองคน MV ก็ดีเออ
อืม
MV ชอบ MV ที่มันแสดงให้เห็นหลายๆมุมอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้น
มีมิติของตัว
อืม
แต่ละอาชีพ
ใช่ใช่
อือฮึ ก็ฝากเพลงคนฝั่งธนไว้ด้วยนะครับผมของนนทนนท์นะครับ featuring กับไททศมิตร สำหรับครั้งหน้าเราจะ react เพลงอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฟังทนยังทนได้อีกเยอะคุณนะฟังทำอย่าทำก็ทำเธอไม่ต้องกลัวผมตายผมยังสบายเจ็บมาเยอะ